บริษัทเอเวอร์ไนน์จำกัดภายใต้การบริหารงานของคุณสุนีรอดประสิทธิ์ประธานบริหารดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพความงามมากว่า 20 ปี ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ BLAZO Multi Plant Protein ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ ดื่มอร่อยพร้อมหุ่นเฟิร์มลีนลงลีนไวจัดเต็มถึง 4 รสชาติ หวังครองใจหนุ่มหล่อสาวสวยคนรุ่นใหม่ โดยจัดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ Grand Opening BLAZO Multi Plant Protein พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์นางเอกสาวสวยดีกรีนางงาม ปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล ที่ไว้ใจเลือก BLAZO Multi Plant Protein เป็นตัวช่วยดูแลหุ่นสวยสุขภาพดี เมื่อวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่ลานกิจกรรมสปอตไลท์ชั้น G ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแอนด์สเปซครับ โดยภายในงานมีการเปิดตัวหนังโฆษณาชุดใหม่และไฮไลท์โชว์จากนางเอกสาวสวยปุ๊กลุกฝนทิพย์มาในลุคสวยแซ่บหุ่นเฟิร์มเซ็กซี่พร้อมแจกรอยยิ้มมั่นใจให้กับผู้ร่วมชมงาน และได้รับเกียรติจากคุณสุนีรอดประสิทธิ์ร่วมพูดคุยบนเวที พร้อมด้วยทีมผู้บริหาร คุณชยพลคฤหโยธิน ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาธุรกิจ คุณอังวรินทร์ศรีชัยอิทธิกุลผู้จัดการทั่วไป พร้อมแขกผู้มีเกียรติร่วมงานกันอย่างคับคั่ง โดยมีดีเจอ๋องเขมรัตน์สุนทรนนท์รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับ
แบบปังสวยหุ่นดี
ดีค่ะก็ สนุกดีค่ะออกกำลังกาย <laughs> แล้วกินโปรตีนคือพอเราเป็นพรีเซนเตอร์โปรตีนอะเนาะมันทำให้เราก็เหมือนต้องทดลองกินแล้วก็ทดลองออกกำลังกายแล้วมันก็กลายเป็นสนุกแล้วเราพอเราเห็นผลลัพธ์ที่มันดีเราก็เลยรู้สึก enjoy กับการกินโปรตีนแล้วก็ออกกำลังกายควบคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็เลยรับพรีเซนเตอร์เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะแบบว่า จากการดูแลตัวเองวันนี้เราก็มีการเช็คดูแลด้วยอืม
ก็ดีค่ะมันมีความสุขตรงที่ว่าเราก็ได้ผลลัพธ์คือหุ่นที่ดีขึ้นสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วเราก็ได้เงินด้วย <chuckles>
แต่ส่วนตัวปุ๊กคือชอบออกกำลังกายอยู่แล้วถูกไหม
จริงๆอะถ้าเกิดเอาโดย nature เลยตั้งแต่ตอนแรกคือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายค่ะเพราะว่าขี้เกียจ <chuckles> แต่พอเราเป็นคนอ้วนง่ายเราก็เลยรู้สึกว่าเราอะต้องออกกำลังกายเพราะว่าไม่งั้นน่ะเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานในวงการบันเทิงได้จนวันหนึ่งเรามาออกกำลังกายเรื่อยๆอะค่ะแล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้เห็นผลลัพธ์เราก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ enjoy กับการออกกำลังกายจนทุกวันเนี้ยก็คือถ้าว่างก็คือต้องไปยิม
อืมแต่ก็คือทานโปรตีนทานอะไรอาหารเสริมไปด้วย
ค่ะ ใช่ต้องทานโปรตีนควบคู่นะคะทุกคนไม่งั้นเราก็จะไม่มีกล้ามเนื้อสวยๆค่ะ
เห็นว่ามีหลายรสชาติด้วย
ใช่มีหลายรสชาติค่ะมีทั้งหมด4รสชาติแล้วก็มี4สรรพคุณก็คือแล้วแต่คนที่จะเลือกทานเลยอย่างบางคนท้องผูกง่ายก็ทานรสกล้วยถ้าเกิดบางคนที่เป็นสายออกกำลังกายแล้วต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อก็คือเป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะถ้าเกิดเป็นคนที่ต้องการบำรุงเรื่องกระดูกก็คือตัวสีฟ้าวานิลาค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องการผิวสวยก็คือตัวเป็น Mixed Berries ค่ะ
ส่วนตัวเราดื่มอะไรบ่อยที่สุดคะรสไหน
ถ้าถามเคล็ดลับ
ส่วนตัว มื้อเที่ยงอะค่ะจะกินดาร์กช็อกโกแลตค่ะเพราะว่าต้องออกกำลังกายแต่ว่าเช้ากับเย็นอะสลับกันแล้วแต่ว่าจะเป็นรสกล้วยวานิลาหรือว่า mixed berry ค่ะก็คือหนูจะเป็นคนกิน3มื้ออยู่แล้วอะ
อ่ะงั้น อ่ะงั้นฝากเลยค่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นสายสุขภาพนะคะหรือว่าใครหลายๆคนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ได้เพราะว่ามื้อสุดท้ายมื้อเย็นของเรานะคะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินอาหารเนี่ยเรากินโปรตีนก็จะทำให้หุ่นของเราดีขึ้นและที่สำคัญคือร่างกายก็ไม่ได้โหยสารอาหารด้วยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ BLAZO Multi Plant ค่ะ